Who you calling baby, baby?
สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์เซลล์ฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดง และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่น XL Plus Sport สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ หกแสน เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาจะเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่งที่ผมนำเสนอกับราคาพิเศษ ห้าเก้าเก้า เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วเรามาชมกันครับ ด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร Ford นะครับ สีดำขอบแดงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ เป็นตะแกรงรังผึ้งแล้วก็มีพร้อมไฟ แอล อี ดี สามดวงนะครับ คันนี้ใส่สีขาวให้กับคุณลูกค้าเพื่อตัดกับตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ ของตัวรถนะครับ ขยับมาด้านบนนะครับ ก็ใส่สกู๊ปฝากระโปรงหน้าทรงเตี้ยให้กับคุณลูกค้านะครับ สี two-tone เลยนะครับ ข้อดีของตัวสกู๊ปเนี่ยก็คือเวลาเราวิ่งทางไกลหรือวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยพวกแมลงหรือหินเนี่ยมันจะถูกดีดข้ามกระจกด้านหน้าไปเลยนะครับทำให้กระจกด้านหน้าไม่เลอะคราบพวกคราบแมลงต่างๆในเวลาวิ่งกลางคืนหรือว่าวิ่งวิ่งด้วยความเร็วนะครับ ก็มีประโยชน์แล้วก็ที่ติดทรงเตี้ยให้ก็คือมันจะไม่บังสายตาในการขับขี่ด้วยนะครับ ด้านไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเรื่องครอบไฟหน้าสีดำให้ ตัดกับตัวโคมไฟเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับไฟด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีเพิ่มเติมเรื่องซุ้มล้อแบบหกนิ้วนะครับ พร้อมหมุด รับกับตัวล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ เดิมจะเป็น แม็ก สิบเจ็ด ตัวนี้เป็น แม็ก สิบหก นะครับ แล้วก็ยางใหญ่แทนด้วยนะครับ เป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ส่วนลายแม็กเนี่ยคันที่ นำเสนอนำเสนออยู่เนี่ยจะเป็นลายดอกไม้ แต่ว่าตัวแม็กก็มีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหลายแม็กหลายหลายแบบด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ คันนี้มีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งประตูด้านข้างนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกเหมือนกันนะครับ เลือกสีได้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้ลูกค้าติดเป็นสีดำเพื่อตัดกับตัวสีรถนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็ได้หรือสีบรอนซ์เงินก็ได้ หรือว่าสีเทาก็ได้นะครับ มีเพิ่มเติมเรื่อง เบ้ามือเปิดกันรอยนะครับ ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยก็ใช้ได้มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ ติดฟิล์มให้นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะครับ ขนาดความเข้มก็เลือกได้ หกสิบ สี่สิบ หรือ แปดสิบ นะฮะ คันนี้ติดอยู่ประมาณ หกสิบ รอบคันนะครับ ด้านท้ายนะครับมีติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander เลย นะครับ ยึดให้ยึดเข้ากับตัวรถนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็แน่นหนา เผื่อใช้งานจริงก็สำหรับรัดของได้หรือว่าพาดของพิงของได้เลยนะครับ มีติดตั้งตัวฝาปิด ถังน้ำมันด้วยนะครับรับกับซุ้มล้อนะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับก็จะมีการติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับเพิ่มมิติให้กับไฟด้านท้ายทำให้ไฟด้านท้ายดูดุขึ้นนะครับ ฝากระฝากระโปรงด้านท้ายหรือฝากระบะท้ายเนี่ยมีการติดสติ๊กเกอร์นะครับ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีมือเปิดเบ้ามือเปิดกันรอยพร้อมดาบยาวนะครับ มันทำให้ด้านท้ายเราดูไม่โล่งจนเกินไปนะครับส่วนตัวอักษร Ranger ก็มีติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบฟอนต์หรือตัวอักษรที่เป็นแบบนี้เราเลือกเปลี่ยนฟอนต์เป็นตัวอักษรตัวฟอนต์ดุหน่อยก็ได้นะครับหรือลายสายฟ้าต่างๆก็ได้นะครับ กันชนท้ายให้มาจากโรงงานอยู่ละเป็นไงบ้างครับกับแคมเปญพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับราคาตัวรถจะเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้เลยสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็นช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์น่าจะขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มเลยนะครับเจอผมแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Who you calling baby, baby?